สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพพระพรหมพัชรจริยาจารย์สายฐานะมังคโลอดีตเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี เวลา 17:44 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพพระพรหมวชิรจริยาจารย์สายฐานะมังคโล อดีตเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารและอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีมรณภาพด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2566 สิริอายุ 89 ปี พรรษา 69 พระพรหมวชิรจริยาจารย์มีนามเดิมว่าสายศรีมงคลเป็นบุตรของนายฉุยและนางปรักศรีมงคลเกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2476 ณ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก หลังจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนประชาบาลวัดท่าทรายได้บรรพชาณวัดท่าทรายเมื่อปี พ.ศ. 2492 และอุปสมบทณวัดท่าทรายเมื่อปี 2497 พระพรหมวชิรจริยาจารย์สำเร็จการศึกษาปริญญาพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนักธรรมชั้นเอกสำนักเรียนคณะจังหวัดนครนายกและปริญญาธรรม7ประโยคสำนักเรียนคณะจังหวัดนนทบุรีนับเป็นพระนักปกครองพระนักการศึกษาและพระนักพัฒนาดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิเจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้และรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบางแพรกเหนือเจ้าคณะอำเภอเมืองนนทบุรีเจ้าอาวาสวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีและที่ปรึกษาแม่กองธรรมสนามหลวง ในปี 2565 ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองมีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญบัฏว่าพระพรหมวัชรจริยาจารย์ไพศาลวรกิจการีศรีพิพัฒนโกศลโสพลธรรมดิลกตรีปิฎกวราลงกรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี สถิตณวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้8รูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสนผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของ10ตำรวจโทสรวิทย์ฉ่ำชื่นณบ้านเลขที่140หมู่ที่2ตำบลวังพงอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์10ตำรวจโทสรวิทย์ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องและใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่หมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 4413 ขณะเดินทางมาติดต่อราชการณกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน 44 เหตุเกิดบริเวณหมู่ที่ 3 บ้านจาระแปตำบลพานโตอำเภอพานโตจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณสิริมาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ